สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ แพดไฟฟ้า Avata นะครับ พี ดี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ วันนี้เรา เราจะมาทำการอัปเดตนะครับผมนะฮะ อันนี้เราจะ update firmware นะครับ อีร้องทำไมนะครับ ของผมที่เดิมมามันจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองสี่ นะครับ วิธีการก็คือเข้าไปที่ System นะครับ นะครับ เข้าไปดูที่ Option นะครับ แล้วก็มาที่เวอร์ชันนะครับ ตรงนี้อันนี้ผมอัพไปแล้วนะนะครับ ของเดิมมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองสี่ นะครับ คราวนี้วิธีการอัพนะครับอ่ากับวิธีการอัพนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Avata นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอ็กซ์ ดับเบิลยู ขีด มิวสิก ดอท คอม นะครับ เราให้มาที่หน้าของ Support นะครับ นะครับ หน้า Support ให้เราไปดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์อัปเกรดมา ในนี้ก็จะมี Library นะครับ มีเอ่อ Editor นะครับ เลือกให้ถูกเวอร์ชันนะครับ แล้วก็มี Manual แล้วก็มีเฟิร์มแวร์นะครับ ในในที่นี้เราจะ update firmware นะครับ เราก็เอาตัวล่างสุดนะครับ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอัปเดตนะครับนะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอัปเดตนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่เราโหลดมาจะเป็นเอ่อ zip ไฟล์นะครับ zip ไฟล์นะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในนี้จะมี readme กับไฟล์อัปเดตที่เป็น .bin นะครับ .bin นะครับนี่นะครับ เมื่อเราได้มาปุ๊บ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์คำว่าอัปเดตนะครับ สะกดตามนี้นะ แล้วก็ copy ไฟล์ update dot bin นะครับ มาใส่ไว้ในนี้นะครับ มาใส่ไว้ในนี้นะนะครับ เสร็จแล้วออกมานะครับ ออกมาเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบที่ ที่เอ่อที่แพดเรานะครับ อ่า เราก็ย้ายมา เสียบทางด้านหลัง ยู เอส บี ทางด้านหลังนะครับ เสร็จแล้ว ในหน้านี้ใช่ไหม ในหน้านี้นะครับที่ยังค้างอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะให้เราไปที่อัปเดตนะครับ แล้วเราก็กดอ้าว <laughs> ทำไมมันขึ้น ยู ดิส เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมออกไปก่อนนะ เพราะว่าผมอัพไปแล้วด้วยแหละนี่ครับ เข้ามาใหม่นะครับ Option นะครับ อัปเดตนะครับ แล้วก็ Yes อ่านะครับ เครื่องจะทำการ detect ไฟล์อัปเดตนะครับ อันนี้ผมอัพไปแล้วนะ อันนี้ผมทำไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับ เครื่องก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ มันจะมีแค่คำว่าอัปเดตอันเดียวนะครับ ไอไฟล์ เอ่อ อันอันล่างอ่ะมันจะไม่มีนะครับ ให้เช็คอะไรจะไม่มีนะมันจะมีแค่อัปเดต เราก็กด โอเค แล้วก็กด yes นะครับ เครื่องก็จะทำการ run ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ไม่เกิน ห้า นาที นะครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ของเดิมมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองสี่ นะของผมนะครับ หรือของใครอาจจะเป็น หนึ่งจุดสองสาม ก็ได้นะครับ แล้วแต่ เอ่อล็อต ปีที่ผลิตที่ได้มานะครับ นะครับ เครื่องตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเรื่อง unbox อะไรไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์มีแค่นั้น เราก็เลยไม่ได้ unbox อะไรนะครับ อันนี้ครับ ก็ทำการ setup เบื้องต้นนะครับ เอ่อตัวนี้มันจะแตกต่างกับ Alesis ที่ผมใช้นะครับ ตัว Alesis เนี่ยตัวแป้นนะครับ ตัวแป้นมันจะเป็นสอง layer ใช่ไหม ผมจะใช้วิธี control โดยการใช้ footswitch มา control นะครับสำหรับ layer นะครับ A หรือ B นะครับ หรือใครถนัดใช้แบบเป็น velocity ก็ได้นะ ก็คือตีหนักตีเบาจะเปลี่ยนเสียงก็ได้นะ อ่าแต่ผมมีความรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยบางที เราต้องมาควบคุมน้ำหนักมือเราอะซึ่งบางทีเรามันมันมันสนุกสนุกเราก็ไม่อยากไปควบคุมน้ำหนักมือตรงนั้นนะครับ ผมก็จะใช้วิธีใช้ footswitch นะครับ อ่าตอนนี้มันวิ่งมาหน้านี้แล้วนะ วิ่งมาหน้านี้แล้วนะครับ รอให้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะใช้ footswitch ในการควบคุมนะครับ ซึ่ง Avatar มันจะมีแค่ footswitch แค่ สอง ตัว นะครับ footswitch สองตัวนะครับ ผมตัวหนึ่งคือผมเอามาใช้เป็น pedal แล้วนะครับ ส่วนกระเดื่อง อ่า อันนี้นะครับ pedal จะเป็นของ Avatar นะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่โฟกัส นะครับ ตัวนี้ของ Avatar ตัวนี้ pedal kick เอ่อ เค ดี ร้อยของ Yamaha นะครับ ผมก็จะใช้ในช่องของ trigger หนึ่งนะครับ เป็นเซตเป็นกระเดื่องนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น pedal ปกติในในช่องของ footswitch โอเค อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็กด System นะครับ เข้าไปดูนะครับ Option นะครับเวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองหก แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดต นะครับ เพื่อนๆ ใครยังไม่ได้อัปเดตก็เอาไปลองทำกันดูแล้วกัน วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับกับ Avatar พี ดี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ การอัปเดต ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ